มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง
ไม่พบใบหน้าแล้วค่ะ
หลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจ
อยากถ่ายรูป
มันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป
ให้แคปได้บ่
แค่นั้น
ตัวหนังสือ ข้อยก็อยากได้ตัวหนังสือ
ภาพที่เธอแต่งเติมสร้างมา ทำให้ฉันศรัทธาเชื่อถือ เป็นแค่ควันอยู่ในสองมือ แค่เพียงไม่นานก็เลือนลางหายไปในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาซื่อตรง อ่อน
สวัสดีจ้ะน้องเปิ้ล มาลองเล่นฟิลเตอร์ใหม่ของเขาใน TikTok แล้วก็ มาลองไลฟ์ใหม่ สบายดีไหมน้องเปิ้ล สบายดีไหมคะเปิ้ล